ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่ คอหวยเห็นชัดจัดเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ ใกล้วันหวยออกชาวบ้านจะเดินทางมาขอโชคขอลาภกราบไหว้ขอพร กับไอ้ไข่นะคะ กุมารเทพนะคะ ขอได้ไหว้รับนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็มาขอพร บางคนก็มาแก้บนนะคะ บางคนเมื่อขอพรเสร็จก็จะไปส่องที่อ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งมีตัวเลขลอยเด่นพุ่งออกมา ลอยเด่นเห็นชัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ คนจะเดินทางมาทำบุญที่วัดกันอย่างคึกคักเลยนะคะ แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือมาขอโชคขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็มาที่ไฮไลท์อ่างน้ำมนต์นะคะ บางคนก็เห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ บางคนเห็นเป็นเลข8เห็นเป็นเลข0เห็นเป็นเลข5บางคนก็เห็นเป็นเลข4บางคนก็เห็นเป็นเลข9นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ แล้วแต่จินตนาการนะคะ บางคนที่จินตนาการล้ำเลิศเขาก็บอกว่าเขาเห็น8 5 9 4ประมาณนี้นะคะ นี่คืออ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ ขอให้ไอ้ไข่นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ